สวัสดีครับ พี่ศิระสวนสระแก้วนะครับ ตอนนี้อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ใช่ใช่ใช่
อยู่แถวบางแคเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค เห็นว่ามีผลตรวจมาด้วย อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังเนาะ พี่ศิระเนี่ยจะมีค่าที่เกินก็คือจะเป็นไตรกลีเซอไรด์อยู่ สองร้อยแปดสิบเก้า เกือบเกือบสามร้อยเลยนะครับ และโดยปกติพี่ศิระเนี่ยกินอาหารครบสามมื้อไหมครับ
ครบสามมื้อครับ
ครบสามมื้อและอาหารที่กินส่วนใหญ่จะเป็นประเภทไหนครับ
ผัดเต้าหู้อะไรประมาณนี้ของน้าพะโล้แกงพะโล้อะไรประมาณนี้ฮะ
แล้วปกติดื่มไหมครับ
ไม่ดื่มครับไม่ดื่มไม่สูบครับ
ออกกำลังกายบ้างไหมครับพี่
มันไม่มีเวลาเลยครับทำงาน
เห็นว่ายาที่พี่ศิระกินเนี่ย โอ้โห จะค่อนข้างเยอะมากๆเลยที่ส่งให้นะครับ มียาอะไรบ้างครับ
มียาความดันเบาหวานครับ
อ๋อ มียาความดันเบาหวาน เอ่อ ต้องแจ้งนิดนึงก่อนนะครับ สาเหตุที่ความดันสูงเนี่ย ก็จะเกิดจากไตรกลีเซอไรด์ที่มีมากขึ้นนั่นเองนะครับ เวลาที่หัวใจมันสูบฉีดเลือดเนี่ย มันติดในส่วนของไขมันในเส้นเลือดนะครับ จนทำให้ความดันสูงนะครับ แล้วคุณหมอสั่งจ่ายยาความดันสูงเนี่ย คุณพี่ศิระกินนานหรือยังครับ
เรากินมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ฮะ ยี่สิบกว่าปีเลยเหรอครับ
เป็นจนเส้นเลือดสมองแตกมาสามรอบอ่ะเดี๋ยวตั้งตั้งแต่อายุยี่สิบห้าเส้นเลือดสมองแตก
โอ้โห
สมัยก่อนพี่ดูดดูดละไอ้กินกินเหล้าดูดบุหรี่จัดบุหรี่วันสองวันละสองซองกินเหล้าถึงตีสามแล้วค่อยนอนหกโมงเช้าทำงานต่อไปอย่างเงี้ย
อืม โอ้ เป็นตั้งแต่อายุยี่สิบห้า
ใช่
โอ้โห สามรอบด้วยแต่ผมถามนิดนึงครับ
ครับ
ครั้งแรกแตกตอนอายุยี่สิบห้า เส้นเลือดในสมองแตก ครั้งที่สองแตกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ปีละครั้งนะครับ
โอ้โห
แต่ยี่จนในยี่สิบแปดผมเลยต้องเลิกต้องหยุดทุกอย่าง
อืม กินยามา ยี่สิบ กว่าปีแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ยาส่วนใหญ่ที่กินก็คือจะมีความดัน มีเบาหวานถูกไหม
คุณดาเบาหวานเบาหวานนี่เพิ่งเป็นทีหลังครับ
อืม
เป็นความดันมาก่อน
เป็นความดันมาก่อน โอเค อันนี้เวลาที่เรากินเนี่ย ยากลุ่มลดไขมันหรือลดความดันพวกนี้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะทำให้มันไปทำลายเซลล์ด้วย ทำลายทั้งไขมันดีแล้วก็ไม่ดีเลย จริงๆไขมันมันไม่ได้เป็นตัวร้ายขนาดนั้นนะครับ มันจะมีสองอันคือไขมันดีและไม่ดี แต่ยากลุ่มนี้เวลาที่มันไปทำลายเนี่ยทำให้ผนังเซลล์เนี่ยมันอักเสบ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่พี่คุณพี่กินยาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ย คุณพี่เสียค่ายาเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋ออันนี้ใช้ประกันสังคมครับสมัยก่อน
ก็อาจจะไม่ได้เสียอะไรเยอะแยะ
ใช่ ใช่ครับไม่ได้เสียอะไรเลยประกันสังคมจ่าย
อืมแต่อาจจะต้องกินไปตลอดชีวิตอะเนาะ พี่ศิระครับแชร์นิดนึง ตอนนี้คือหลังจากที่พี่ศิระได้เจอเบต้าออยล์ตอนนี้ทานไปกี่แผงแล้วครับ
สองแผงได้แล้วครับจะจะเข้าแผงที่สามแล้วครับ
ประมาณเข้าแผงที่สามแล้วเนาะ หลังจากที่เริ่มทานเนี่ย พอจะเล่าแบบละเอียดนิดนึงได้ไหมครับ ตั้งแต่วันแรกเลย
ก็ดีนะท้องมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยบวมแล้วมันหายใจได้คล่องคอขึ้นตื่นมาแล้วมันไม่มึนหัวเวียนหัวมันมันตื่นตัวได้ดีกว่าเก่าเยอะมีแรงกระฉับกระเฉงขึ้นไม่ค่อยง่วง
อืม อืม ไม่ค่อยง่วงด้วย อืม
ใช่
โอเค แล้วคือตรงนี้อันนี้พี่ทราบไหมว่ามันเกิดจากอะไร
ก็จะน่าจะมาจากไขมันในเลือดนะครับ
อ่า
ไขมันในเส้นเลือดนะครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำตัวเบต้าออยล์การทำงานของมันนิดนึงนะครับ
ใช่
ตัวเบต้าออยล์เนี่ยสกัดจากไขมันดีนะครับ ตัวเปปไทด์จากข้าวนะครับ น้ำมันกราโนล่า น้ำมันมะกอกนะครับ เวลาที่คุณพี่ทานเข้าไปเนี่ย เม็ดตั้งแต่เม็ดแรกเลยคนที่มีไขมันสูงมาเยอะๆเนี่ย จะรู้สึกหน้าไม่ค่อยมืดแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปสลายไขมันเลว เอาไขมันเลวออกมานะครับทำให้ร่างกายรู้สึกว่าเรา fresh ขึ้น มีแรงขึ้นนะครับ และสาเหตุที่มันเกิดจากการเอ่ออาการหายใจไม่ออกหรือว่าแน่นหน้าอกเนี่ย ส่วนหนึ่งคือพอเวลาไขมันเราในตัวเยอะๆ เหมือนเรากินข้าวเยอะๆนะฮะ พอไขมันเยอะๆเนี่ยมันเหมือนแบบมันแน่นไง แต่เวลาที่ร่างกายเอาไขมันเลวออกไปแล้วเนี่ยคุณพี่ศิระเนี่ยจึงสามารถหายใจได้คล่องขึ้นนั่นเอง หลังจากที่ทานไปแล้วเนี่ยหนึ่งแผงสองแผงสามแผงแล้วเนี่ยแล้วคิดว่ายังไงต่อครับตรงนี้
แต่แต่นี้ก็คิดว่าจะหา ผลิตภัณฑ์ที่ลดไตรกลีเซอไรด์ครับไตรกลีเซอไรด์พี่สูงเกินสูงมา จะเป็นปีแล้วอ่ะ
อ่าเป็นปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ค่าก็คือสองร้อยเนี่ยจากสามร้อยเนี่ยตลอดเลยใช่ไหมเกือบสามร้อยตลอดเลย
ใช่ประมาณค่านี้เลยจากเรื่องที่ไรก็อยู่ประมาณนี้ครับ
คุณพี่ศิระไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเติมที่ไหนแล้ว ตัวเบต้าออยล์ตัวนี้นะครับจะช่วยลดไขมันในเลือดไตรกลีเซอไรด์นะครับแล้วก็ช่วยลดระดับความดันสูงนั่นเองนะครับซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคเส้นเลือดในสมองแตกนะครับที่จะเป็น stroke หรือหัวใจวายเฉียบพลัน ค่าพี่ศิระไม่ได้เยอะเท่าไหร่ตอนนี้พี่ศิระทานวันละกี่เม็ดครับ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดครับ
อ่าถ้าสมมุติว่าเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดเนี่ยนะครับพี่ศิระก็ทานประมาณสองเดือน แล้วก็พี่ศิระไปตรวจอีกครั้งหนึ่งผมว่าค่าสองร้อยกว่าๆเนี่ยก็จะลงกลับเป็นเป็นปกติได้แล้วไม่ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมแล้วครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่แล้วครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ได้เลยทีนี้สุดท้ายนะครับอยากให้พี่ศิระแชร์นิดนึงบอกเล่าประสบการณ์จริงคุณลูกค้าที่อาจจะมีอาการแบบพี่ศิระนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดในสมองแตกหรือแม้กระทั่งไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยว่าอยากจะบอกอะไรกับลูกค้ากลุ่มนั้นบ้างที่ยังไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อก็ก็อยากให้มาลองลองดูผลิตภัณฑ์นะครับลองดูเออผมเป็นไขไขมันในเลือดสูงมานานครับ ความดันนี่ผมสมัยก่อนเนี่ยผมนี่ระดับเกือบเหยียบสามร้อยเลยนะตอนแตกนะ
โอ้
กินยาระบายผมกินยี่สิบปีก็ยังไม่หายมันเหมือนแค่เป็นแค่บรรเทาอาการแหละครับแต่มันไม่ได้หายขาด
อืม อืม ครับ อืม
มันไม่ได้ลดอะไรเลยได้เบต้าออยล์นี้เข้าไปแล้วก็ช่วยได้เยอะเติมมาแล้วก็มีเรื่องมีแรงได้เบต้าออยล์นี้ไปแล้วมันก็ลุกอาบน้ำแปรงฟันอะไรได้เลย โดยไม่มีอาการอะไรข้างข้างเคียงเลยครับ
อืม
ก็อยาก ก็อยากแนะนำให้ทุกท่านมาลองลองลอง ลองทานดูนะครับ
อืม
ว่ามันดีว่าอาหารเสริมตัวนี้มันดีจริงๆไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรแอบอ้างนะครับ
อืม
ลองครับต้องเราต้องลองครับ ผมก็ลองผิดลองถูกไปเยอะครับ
อืม
ก่อนที่ผมจะมาเจอเบต้าออยล์เนี่ยหมอบอกผมเลือดแบบข้นมาก
อืม อืม
อาจจะถึงอาการถึงขั้น ฟอกไตก็เลือดเสียเลือดเสียผมเยอะ
โอ้โห อือหือ
นะฮะก็มามาจบนี่เบต้าออยล์เลยครับก็ช่วยผมได้เยอะเลย
โอ้โห
ก็อยากให้ทุกท่านลองลองดูลองลองลองดูลองดูนะครับ
โอ้โห และนี่คือเสียงจากผู้ใช้จริงของเราโอ้โหผมฟังแล้วผมภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจกับพี่จริงๆนะครับถามเผื่อลูกค้าลูกเผื่อลูกค้าบางคนเขาอาจจะสงสัยอุ้ยพี่ทำไมราคาแพงจังชุดหนึ่งพันห้าสองพันถ้าเป็นพี่ศิระพี่ศิระจะตอบว่าอะไรครับ
ผมบอกได้เลยมันไม่แพงหรอกแต่คุณถ้าเกิดคุณคือคุณกินยาแบบผมยี่สิบปีผมว่ามันไม่แพงหรอกกินแล้วมันหายอ่ะครับกินแล้วมันไม่หายมันยื้อบรรเทาคุณไปสิบปียี่สิบปีเงี้ยคุณจะยังไงอ่ะ
โอ้โห โอ้โหดีมากๆ
นะครับ
และนี่คือเสียงจากพี่ศิระนะครับ ลูกค้าผู้ใช้จริงของเราน่าจะตอบข้อสงสัยให้กับลูกค้าที่ยังอาจจะกำลังสงสัยนะครับกำลังตัดสินใจกำลังคิดอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าคำพูดของพี่ศิระน่าจะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่มาเป็นกระบอกเสียงที่เป็นคนใช้จริงๆนะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ศิระมากๆเลยที่สละเวลานะครับให้กับบริษัทโฮปฟูให้กับลูกค้าหรือผู้ป่วยหลายๆคนที่อาจจะกำลังมีปัญหาสุขภาพแบบพี่ศิระอยู่นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่ศิระครับขอให้พี่ศิระสุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและหากมีโอกาสนะครับแวะเวียนเข้ามาที่ออฟฟิศนะครับอยู่แถวๆรามคำแหงสามารถเดินทางเข้ามาได้เลยมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันยินดีต้อนรับพี่ศิระเสมอครับ
ครับผมครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ศิระมากๆเลยนะครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผม